ขุดต้นพุทราค่ะ อุ้ยเอาไปปลูก จะได้บ่เนี่ย แบบลึกค่ะต้องไปเอาเสียมมาค่ะนี่ บ่ได้ให้มันโหไปนะคะเนาะ เอาเสียม นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ได้มาแล้วจ้า นี่ต้นพุทราค่ะ เราจะย้ายที่ปลูก นี่ค่ะทุกคนปลูกพุทรากัน หาที่ให้เขาใหม่ค่ะ แล้วก็เอาดินลงน้ำ เกิดมาเด้อให้แม่ได้กิน <laughs> ให้แม่ได้กินผล เรียบร้อยจ้า